นะครับ ขอเชิญเตรียมตัวนะครับ สำนักงานอัยการคดีปกครอง กรุณาเชิญศาลแขวงอุดรธานี ศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดอุดรธานี ศาลแรงงานภาคสี่ครับ ครับในขณะนี้เป็นการประกอบพิธี
ว่าอยู่ศาลไหม
นะครับของท่านอธิบดีศาล และในลำดับต่อไปเรียนเชิญสำนักงานพระศรีรัตน์
ผมก็เพิ่งเห็นเนี่ยแต่ว่าเพิ่งสองปีแล้ว คนสวยก็ดูดี
เกียรติ ผมขออนุญาตกราบเรียนกำหนดพิธีการเพื่อท่านผู้มีเกียรติได้ประธานในพิธี ได้เดินทางมาถึงบริเวณพิธีนะครับ เมื่อท่านประธานพิธีเดินทางมาถึงบริเวณพิธีแล้วดนตรีบรรเลงเพลงมหาฤกษ์
ลักขณทายะ นะสห ปัญจสี วิสุงวิสุงลักขณ
ธัมมังสรณังคัจฉา
สรณังคัจฉามิ
นังคัจฉามิ
ทุติย
ยัมปิธัมมังสระ
มา เน เย ภุมมาจายันตุเทวาจระตรวิสเมยักขคันธพันนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนิวะระวจนังสาทโวเมสุนันตุ ธัมมสวนากาโรอายังปทันตา ธัมมสวนากาโรอายังปทันตา
เสวนาจะบาลานังปันทิตานันจะเสวนา
จะพาลานังปันทิตานันจะเสวนังเอตัมมังคลมุตตมังปฏิรูปเทสวาโสจโมเปจกตปุญญาตาอัตตสัมมาปณิจเอต
พร้อมกันอยู่ณที่นี้ เพื่อประกอบของสมเด็จพระบูรพมหากษัตริยาราชกรีวงศ์ ที่ทรงดำรง ราชข้าพุทธเจ้าทั้งหลาย จึงขอสิ่ง เพื่อเป็นการเฉลิม จำเดิมตั้งแต่ พระปฐมให้แก่ราชอาณาจักรไทยแล้ว รัชกาลต่อมา ก็ทรงทนุบำรุงบ้านเมืองด้วยการสารสร้างสรรค์วัฒนธรรมทุกสาขา ทรงเชิดชูพระบวรศาสนา และสั่งสมความมั่นคงสมบูรณ์แก่ประเทศ ผู้เป็นข้าขอบขันธสีมา
ถาวาริวหาปุรรัง เอวะเมวะตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะสมา มณิโชติระโส